สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่ที่วัด
แล้ว อันนี้ก็เราซื้อมาฝากเลย
ปู สี่สิบค่ะ
เก้าห้าเก้ากับเก้าสามล่าง
เลขเพิ่นถูกก็เลยมา
สุดท้าย
เลขเพิ่นถูกสามเก้าหรือเก้าสามขอค่ะปู
เก้าเก้า
เก้าสามล่าง
เก้าสามลางบ่
เลขบนห้าเก้า
บ่แม่นสามเก้าบ่
บ่เก้าสาม
เลข
เป็นเก้าสามมันบ่
เลขเลขบนเก้าห้าเก้า เลขล่างเก้าสามแต่ว่าก็ซื้อก็จะซื้อกลับ
อืม
อ่า
บ่
ก็จะก็ถือไกล
ถือกหลายอยู่เลขล่างมันเข่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขบนบ่เข่าค่ะปู
เรียกล่าง
เลขบนมันหาเก้าเก้าห้าเก้า
เก้าหัก
ไอ้ที่บอกกันนะ
โอ้ยมันไก่กันเนาะ <laughs> ไก่กันกัก
ไปกัน
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ถือเก้าสาม
เก้าสามสามเก้า
ถูกกันหลายเจ้า
งาน
ของปูนี่ก็ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม มากับดอลลาร์ Channel กับอัน
สวัสดีครับ
หลายหลายมันครับโอ้ยช่วงกับ
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ทันเห็นหน้า
ช่องหลานลา Channel เลยนะครับเด้อ
ของมันเป็นบน
เออ
เนี่ย
นะครับผม
ดอลลาร์ Channel กับเพชรผ้ารวย
เลขล่างมันให้ สอง
อู้ก็จะนวลไปเก้าสามลาง
หกแปด
เน้นเน้นเลย
เก้าสามเหลือซื้อไว้ตั้งแสนหนึ่งบ่กลับค่ะผู้ล่างอย่างเดียว ได้มาจากเลขพ่อพ่อน
ตายโย
ก็เลยซื้อเลย
นั่นแล้วดอก ท่านหอดดอก
งวดนี้ผู้เขียนไว้หรอบ่
วันนี้ว่าท่านแน่นั่นเนี่ยก็จะเคลียร์กันเดียว
ฮะว่าท่านเขียนบ่
เคลียร์กันเดียว
ห่วย บ่ได้เขียนก็สิบ่ได้ลงคลิปเอ้าพหัสมาบ่ได้ลงบ่
ก็เลยลง
เอา
ว่าพระท่านเลยนั่นอยู่ให้ก็จะเคลียร์ตังค์เคลียร์ยังเดียวคนก็เลยว่าว่าเสีย
เอา เขียนเงินบ่ทันแล้วอยู่
เนี่ย
ถูกคนหลายบ่ค่ะ
เขาจะซื้อได้หลาย
ถูกหลาย ตาด อยู่บ้านจ่ายเบิดแล้ว
นี่ก็จะไปซื้อทั้งอื่นเนาะ นี่แต่เมื่อเมื่อสุดท้าย ก็จะซื้อมาฝาก
เอามือสุดท้ายเฮาเฮาสิมานี่อยู่เนาะ
แม่นก็บอกมหัตตว่าเก้าสามเนี่ยก็จะ
มา
เฮาสิมานี่อยู่
เห็นคนมากก็จะเลยเศร้าทาย นี่แล้วก็จะมามือสุดท้ายมันจะเป็นเก้าห้าเก้า
อ๋อ เอาพับพับไว้เครื่องนึงค่ะท่านผู้ชม
ห้าเก้าบนเก้าสามล่าง
อ๋อ
นี่แหละนี่แหละก็จะเลยซื้อมาฝากกันนะ
เก้าสามล่าง
นี่เรียก นี่เรียกปูเขายังเขายังพันยังเก็บไว้อยู่ปูก็ให้ตัวนี้ล่าง
นี่ แม่นอยู่เห็นอยู่
มันมาเข้ากันกับเลขลางแมน
เออ ปูก็ให้ล่าง
สรุปก็สรุปอยู่ล่างนะ
อ่า
แม่นบ่ เจ๊แดงก็สรุปอยู่เลย
พระเจ้าซื้อตัวละสองแสน
นี่ได้เรียกปูให้เห็นบ่
ไปดูละ
สองแสนคูณแสนก็บ่ได้
นี่นะปู อันนี้ปูให้ล่างไฟก็ลงสัก ปูแล้วล่ะ
มันมันมาตรงกันกับเลขล่าง
บ่แม่น
นะครับ
แต่ละเอา
นี่
นี่นี่นี่
นี่เรียกปูปูก็ให้ล่างมาแตะไดตัวนี้
อ๋อนี่บ่ เก้าหนึ่งบ่
อันนี้เก้าหนึ่งอันนี้สามแปด
เออเออแม่นอยู่
อันนี้เก้าสามปูให้มาแตะไดตัวนี้ล่างมาให้ล่างแตะไดนี่
อืม
ใช่ไหม
ผู้ใดก็เก้าสามเนาะ
แม่น
มาพลิกเป็นสามเก้า
อืมมันเป็นสามเก้า
ถ้ามันออกเก้าสาม
ว้าย
อืมครับ
ย่านเจ้ามือแหลกแจกอยู่
ก็จะซื้อนั่น
เจ้ามือแจกแผงย่านเจ้ามือแจก
แล้วก็จะซื้อมาฝากกันเป็นเก้าสาม
ครับเก้าสามอันนี้ปูให้เก้าสามมา
อ๋อ
บอกตรงๆเลยได้ระวังเปลี่ยนญาติก็จะเปลี่ยนนะ
แตะได
อืม
แล้วก็ปูให้ล่าง
แต่ก็จะ
อะไร
พร้อมเนาะ
ซื้อกลับก็ละ
เรียกล่างพร้อม
พ่อพ่อนก็ยืนยันล่างตัวเดียวเก้าสาม
ไม่ได้ซื้อกลับก็ ห้าเก้าเก้าห้าเก้าสามสามเก้า
ล่างตัวเดียว ไม่ต้องซื้อ
อืม
ให้ให้ก็เจ้าไปซื้อนี่ห้าเก้าเก้าห้าเก้าสามสามเก้า บนห้าเก้าเก้าห้าล่างเก้าสามสามเก้า
อืม อืม
แค่จึงไปคุ้มตัดอยู่ยากตัดไปเลย
<laughs>
ก็จะเลยได้ไปละสามหมื่นสองหมื่น
สี่ตัวหนึ่งเนาะ
ห้าหมื่นนี่แหละ
สี่ตัวหนึ่งกลับกัน
เลขสี่ตัวปูให้สี่ตัวเลขล่าง
มันในเก้าสามมันนี่ก็ยังว่าขายเก้าสามสามเก้า
อืม เอาเริ่มเข้าแล้ว งวดนี้คาดว่าสิได้จักตัวครับ
วันนี้มันกัด น้อยๆโตขึ้นเรามันนะ
อืมนักซ้ำเก่านั่นล่ะ
เพราะว่าหลังว่าท่านในเที่ยท่านหยัง
พ่อพ่อนน่ะวันที่ยี่สิบห้าจังไปยี่สิบหกจังไป ก่อนวันกุดแห่อยู่แล้ว
ว่านกับผ้าก็เอาไปลอยอังคารน้องค่ายนี่เราบ่ได้ไป
พ่อพ่อน ร้อยอังคาร
รู้ถึงมากมากคำคำ
ตัวปู
อ่า
ปูเป็นของข้าง
สะพานมานั่นแหละมาทั้งอำเภอที่ดีมา
อืม
ทางเป็นอำเภอเพ่นน่ะรวมกับบ้านน้อง
อ๋อค่ะ มื้อนี้ก็ลมลมอากาศดีดีเนาะบ่ร้อนบ่หนาว สิห้าโมงแล้วนี่ เพิ่นก็ปู่ก็สิสันเพลเนาะ
มันนั่งได้หน่อยแล้วเราได้หน่อย
ได้หน่อย
ลงคนละสองแสนก็ได้คนละสองหมื่นสินะ
เจ้ามือบ่ขายเพราะว่า
แล้วจะให้
ตรงกันกับบ้านกุดแห่
มันตรง มันตรงกันหลายทั้งตรงของพ่อพ่อนเด้
อืม
ตรงสี่เจ้า
เออ
รอบนี้
เลข
หลายเจ้าอยู่ของแม่ขวัญก็ตรง
แต่ว่ามีแต่นั้นเหมือนได้ครับผม
ของแม่ขวัญก็ เพิ่นซื้อไว้ก่อนเพิ่นเลยซื้อสาย
บ่มีสามเก่าเลยครับมีแต่เก้าสามเหมือน
กันกันเรียกกันพอพ่อนว่าเพิ่นเพิ่นกันลักทิพย์เพิ่นเนาะมัน
ครับ
จ้า
มันออกตัวกลับเนาะ
ออกครับ
จ้าออกเก้าสามตัวเดียว
มันนี่เรียกลักทิพย์เพิ่นบ่มีเก้าเนาะมีแต่สามโอ้มีแต่เก้า
ค่ะ
มีแต่เก้าครับ
ค่ะแม่นแม่น
มันในเลขลักน้อยมันมีสามมัน
ก็มีแต่เก้า
จ้า
มันก็จะเริ่มมั่นใจตัวนั้นไปเทียบใส่ตัวนั้นความที่เขาจะเทียบนะ
จ้า จ้าแม่น
มันไม่เป็นเก้าสาม
โอ้ยกันออกเก้าสามนี่ได้หลายแสน
แต่เก้าสามเหมือน
มันก็จะเริ่มมามากลับไปกันไว้ที่คือ
จ้า
เลขล่าง
อืมอันนี้มากลับน้ำกุดแฮกล้วยกุดแฮนี่ต้องต้องออกตัว
เนี่ย
ชื่อไว้จังซี่เด้
กลับ
มันก็แห่ไป
อบัดนี้
ค่ะ
ไปซ่อมเลขคุณแห่มาสามงวดแล้ว
มาตรงกับตัวนี้
ค่ะ
คันมันเขาให้บนมามันมันสิเป็นลาง
จ้า
งานให้เก้าให้เออมันสิเป็นตกกลับ
ตัวกลับพร้อม ตัวกลับพร้อม
เห็นบ่เจ็ดเก้าก็มันออกเก้าเจ็ดแม่นบ่
จ้า อันน่ะชื่อลัทธิได้แล้วบัดนี้
บัดนี้งวดนี้ก็เออเก้าสามเพิ่นก็ให้ออกสามเก้างวดนั้นไอ้งวดที่แรกมันว่าหยังก็มันมันออกกัน
จ้า
ไอ้นั่นมันก็เป็นตัวกลับคือกัน
ค่ะ ตัวกลับมันให้เจ็ดเก้าออกเก้าเจ็ด
เออ
งวดนี้ให้เก้าสามก็ออก้สามเก้า
โอ มันมันเน้นล่างเขาจะไปเน้นบนบัดนี้
เพิ่นบอกให้ซื้อหกกลับ
เขาเน้นล่างเอาบนซื้อหน่อยๆ
จ้า
เพราะมันเลขเขามานี่มันสิเป็นมันสิเป็นล่างมานะมันสิเป็นล่างเลยเลขเขาเจ้า
ค่ะ ค่ะ
มันสิบ่เป็นบนเออ
แม่น แม่น
พอสังเกตมาแล้วโอ้มัน
นวดนวดให้
เนาะ
มันบ่เป็น
ส้นบุรี
แต่ว่าเพิ่นก็บอกให้ซื้อหก
บนเลขเขาเจ้าว่าซั่น
มา
กลับ
อืม
หกกลับ
ให้ให้ส้นบุรีก็ให้เก้าสามล่าง
บัดนี้หกกลับมันหกกลับมันก็
บนล่างก็หลายตัวอยู่แม่นบ่
บนล่างมันก็หลายโต
ห้า
หลาย
บัดนี้
เก้าบน
ตัว
อัน อันเขาเจ้ามางานศพขันมาเทียมลูกเขาเจ้าบ่ออกจากเทีย
อืม
แต่ว่าเลขเขาเจ้ามันสิออกคู่คู่ท้ายแม่นบ่
มาเทียมลูกเขาเจ้าบ่ออกจากเทียมัน เขาเจ้าไปโรง
มัน
ค่ะ
พยาบาล
สิออกคู่คู่ท้าย
ทั้งไหนก็บ่ออกเขาเจ้าเลยเอามานี่เอามานี่พ่อพ่อนะที่
ค่ะ
บอกกันแล้วมาเทียมลูกเทียมนางแบบ แบบเดือนตะกายนะ
อ๋อ
เทียมเทียมเทียมบ่ออก
อืม
อ้า นั่นก็เลย
เฮ็ดจั่ง
ก็เลยผูกแขนให้เลยเป่าหัวเทียเดียวหลับปุ๋ยไปเลยว่าเศร้าเลย
บ่ ออกไปเลยติ โอ้ ปู่ก็มีดีเนาะค่ะท่านผู้ชม
แล้วจะว่าง่ายๆดอกคนนี่เว้าบ่เป็นนะ
ว่าน เออ ถ้าเว้าก็สิเว้าง่ายตั่ว
แม่น
เออ
สิมาสูนลูกสูนหลานให้หยังจังว่า
อืม
เขาฮู้จักอยู่ตัวว่าเสียใจว่าตายนั่นน่ะตายมันเสียใจนั่นก็ว่ามันวางสิก็ว่าซ้ำนี้ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ว่าซั่นก็เลย ผูกแขนเป่าหัวนี่ล่ะ
โอ้
หลับ ก็อื่นอึกอึก ก็เศร้า
งวดหน้าก็
บ้านนี้มีโชคความถือเลขความ
โอ
อืมถือเลข
้
มีโศกมีลาภ
ตั้งตั้งดวงแล้วอย่างนี้คือดอกคันว่าคันว่าเป็นจังซี่ก็บ่ได้มาก็บ่ถือซ้ำเขาเจ้าบ่เคยซื้อเลข
อืม ค่ะ ค่ะโอ้คันบ่มันมานี่บ่มานี่ก็บ่ถูกเนาะเอาจับเลขล่างเน้นๆค่ะท่านผู้ชมบัดนี้มาของปู่สี่ศูนย์
ฟันลางอย่างเดียวนะ
ฟันล่างอย่างเดียวมาใส่กัน สูตรบนคือพลาด
สูตรบนเขาจะเอาศูนย์ออกตัว
คือบ่เคยพลาด อ๋อ
เขาจะเอาศูนย์ออก
ตัดศูนย์ออก
แม่นเหลือแต่หนึ่งกับห้า
อ๋อ
มันมีศูนย์หนึ่งห้า
อืม
มันมันบ่พลาดได้เลขเลขเดินมัน
อืม จ้ะ
มัน สูตรหนึ่งกันว่าเข้าก็งวดที่กันแต่ว่าหนึ่งได้ก็หากับศูนย์
อืมค่ะ
มันก็จะเริ่มเน้นหา
ค่ะ
ใช่ไหม มันเลยเหลือแต่ห้าเก้าตัวเดียว
อืม จ้ะ
มันก็เลขนิมิตเก้าห้าเก้าอีกบน
เอางวดหน้ามาเอาอีก
อันที่เจ้าเขียนให้ว่าให้ชี้งวดกัน คันเอา สามศูนย์เจ็ดมาคือเก่าเนาะอันเขียนลงเก็บหัดเนาะ
อืม
คือให้ไล่งวดเนี่ยแต่ชี้งวดมันจำว่าได้เด้อคือเราเอาต้องไป
เอาประหัดเพิ่นมาวังหนึ่งก็บ่ได้บ่
ออกไป เพิ่นได้อยู่
เอ้า ได้หยัง
บ่บ่ได้
เนี่ย
บ่ทันได้บ่ทันได้บ่ทันได้เฮ็ด
อืม
บ่ได้ อืม
มันบอกแต่ชุดชุดกวนนั่นล่ะว่าเขาให้ชี้งวดพร้อม
เพิ่นมาก่อนเฮาเพราะหยังเพราะว่าบอกว่าอย่าฟ้าวเมียมื้ออื่นแม่สิพาไปเอาปู่สี่ศูนย์ซะก่อนเลยวาจั่งซี้มื้อเช้าพุ่นล่ะเพิ่นจั่งสิเมียเอาซั่นเด้ก็แม่นมาก่อนเฮา <laughs> ย้านเฮามาเอาก่อนพหัส
มา อันเพิ่นนี่มักไหวดอก
เออเพิ่นเมียบ้าน
เพิ่นนี่
ร้อยคัก
อ่า
บ่อยากให้หมู่ไปนำ <laughs> พุ่นล่ะ
เอออย่าเฝ้าเมียจะแบบ
อืม
เขากินน้ำกันยังเมียอย่างมันเดินทางไก่
<laughs> นี่โทรหาอยู่บ่รับนี่
เป็นมาถามเบอร์โทรเอาเบอร์โทรกูก็บ่ติดเนี่ย มันบ่ติดเรามัน ไม่ตัดทางไก่โทรมายืมเงินขอเงินกัน
เออวางกัน
โอ้ยเลยให้หลวงตานี่รับอยู่ตรงนี้ก็รับมาไหวกัน
คือกันล่ะคือกันล่ะปู่
โอ้ยอยู่เงิน
เจ้แดงถูกถูกคนทุกประเภทเลย
จักค่าไฟบ่มีจักค่าเช่าบ้านโอ้ยคือเป็นจังซี่เนาะบาดที่นี่จัง
เอา เอา
แล้วท่าน
ของเจ้แดงคือกันโดนคือกันหลายก็โอนไปให้หลายคนอยู่เด้
ว่าไปโอนให้เจ้าหนึ่งหาพันนี้
ปาด
มาเนี่ย โอนให้แล้วกันมา จังได้อยากได้ก็เลยว่า
โอ้
เออ
พ่อเป็นคน
เออ หลายเที่ย
ให้แล้วไปคือแล้วจังซี่นะ
คือกัน ก็มาขอนำเฮาให้ห้าพันห้าห้าร้อยงวดให้ ก็ให้พัน มาเอาอีกขออีกเรื่อยๆสิเดือดร้อนยามใด เฮาเรื่อยๆน่ะก็เลยบล็อกไปเลย
เออ โอ้ยให้ซอยอย่างอื่นซะซั่นเนาะ
<laughs> หลายคนอยู่ที่แต่ให้ที่ให้นี่เขาเว้าสู่ฟังแล้วเหลือตนเขาก็ให้เด้อซื่อๆเทื่อละห้าร้อยเทื่อละพัน
แม่น แต่ว่าเล็บตนแล้ว
อือ
ก็ไปแล้วว่านั่นในพ่อเดือนสิเอาอีกจังซี่นะโอ
แม่นแม่น้
ยตายบาดนี้
เดือดร้อนมากไม่มีเงินไปหาหมอเฮาก็ให้เที่ยสอง
ยามได้มันบ่เคยได้มันก็เลยอยากนั่น
มันมันก็บ่แม่นแต่ทางเดียวเนาะ
เฮาก็เลยให้เที่ยสองเที่ยสาม
อืมมองหาร้อยมองสามร้อยเฮาก็ซอยได้อยู่
จ้ะ ลางคนเขาก็บ่ขอเราดอกแต่ว่าเว้าสู่ฟังแต่เหลือตนเขาก็เอาให้เขา
แม่น
<laughs> เจอทุกประเภท
ผู้พ่อซอยได้ว่าก็ว่าจะสิว่างแล้วเนาะ
ผู้บริษัทเพศเลย
อืม
ผู้บริษัทเพศเลย
ว่าสิโทรตามสิบ่ให้เมีย
ไปสูบยาก่อน
วันที่อั่นวันที่ยี่สิบสามสิไปเอาเลข
กินข้าวกินน้ำแล้วมันได้จังพากันไปเด้อ
ที่ยี่สิบสามไปไสครับ
สุรินทร์
อ๋อ ไปสุรินทร์
ถ้าพหัสบ่มาเราก็ไปสองคนเรา
ครับเดี๋ยวที่ยี่สิบสามตกประมาณหยังล่ะ
อ่า ไปช่องเม็ก พาพาตาน้อยไปนั่งเอาเลขแหมปู่
อ๋อพาตาไปเนาะ อันช่องเม็ก
เออ งวดว่างหันเพิ่นได้ศูนย์สามเขาเอาอยู่พุ่น
ช่องเม็กนี่มันอยู่
อุบล
ครับอุบล
อืม เตรียมตัวเลยวันที่ยี่สิบสามแปดโมงเช้าถ้าพหัสบ่ขึ้นมานี่
ครับ
โทรหาเพิ่นบ่รับสาย
บ่บ่พาเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ก็
อืม
มันโดนงวดแล้ว
ว่าภูมิดี
ปีปีกายเฮ็ดเทื่อนึง ได้สามตัวตรงๆเลยเด้
บ่
ได้สี่สี่เจ็ดหกสุด
สี่เจ็ดหกอ๋อเคยเคยเอาถูกอยู่
แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ครับ สี่เจ็ดหก
เคยถูกอยู่
ปีละเที่ยสองเที่ยนี่พากันเฮ็ด
อืม
โอ้พอน้อยเนี่ยบ่เคยมาเนี่ย
บ่เพิ่นบ่เคยมาอันนี้เอา
อุ้ยพอหน่อยเคยมาอยู่เพิ่นว่าถามเพิ่นเคยมา
เคยมาบ่ ถือนี้
นี่ล่ะ
แต่ว่าก็จะมาแต่สิเอาแต่สิถือบ่ถือ
พอหน่อยก็เคยมา เพราะว่าอยู่สองเมฆพุ่มมันดี
อันนี้ผู้เทพ
เขาเปิดแล้วซั่น
ผู้เทพอัน
อืม อาท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกจักมื้อค่ะปู่จังมา
อีกจัก สองมื้อ
ประมาณ
ประมาณสองมื้อ
จักสองมื้อเนาะ
สอง
มื้อนี้วันที่สิบแปดนึงเนาะ วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดจังมา วันที่ยี่สิบสามเราก็จะเดินทาง เนาะค่ะท่านผู้ชมรอรอค่ะท่านผู้ชม